สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงบุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในคุก ก็ไม่รู้ได้ประกันตัวไปหรือยังคนนั้นก็คือนายฮารุ ฮวังสิรินะครับ อายุสามสิบเก้าปีเอง จริงๆคุณฮารุนะครับเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยเสียดาย ที่เอาความฉลาดความเก่ง ไปทำเรื่องเร็วๆเรื่องเหี้ยๆเรื่องบัดซบนะครับ เขามีพฤติกรรมที่โดน จับไปก็คือ มีพยาบาลสามคนนะครับแล้วก็มีลูกอีกสองคนก็เอาไปเอาไว้ในคอนโดอ่ะ จริงๆใช้คำว่าขังอ่ะมันก็ไม่น่าใช่นะ กักก็ไม่น่าใช่นะคือเอาไปอยู่ที่คอนโด นะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นเจ้าลัทธิ ครอบงำให้ลูกเกลียดแม่บังคับให้ขายสินค้าวันหนึ่งต้องได้อย่างต่ำหกหมื่นบาท ถ้าทำอะไรผิดก็จะโดนน้ำร้อนราดเอาเตารีดนาบอะไรทำนองนี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และข่าวก็ออกไปแบบนั้น ว่าฮารุเนี่ยเป็นเจ้าลัทธิไป ไปเขาเรียกอะไรล้างสมองคนเหล่านี้ ทำให้เกิดมีการ พังทลาย คอนโดนะครับ ในอดีตนะครับฮารุนี่เป็นหัวหน้างานนะเขาปลอมใบสมัครงานนะคือเหมือนกับเรียนปลอมว่าเรียนจบจากอังกฤษนะแล้วก็ปลอมว่าเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ไอ้บริษัทนั้นมันให้ตำแหน่งผู้จัดการนะเงินเดือนหกหมื่นบาทเลยอะ ประกาศปลอมอะไรปลอมหมดเลยแล้วก็พูดจาได้หลายภาษา หลังจากเข้าไปเป็นหัวหน้างานแล้วก็หว่านล้อมเพื่อนๆในทำงาน ว่าเขาอยู่ในแวดวงไฮโซบางทีก็เอารถมินิคูเปอร์ของเพื่อน เอาไปขาย บางคนก็สูญเงินเป็นสิบล้านไปหลอกนักเรียนเตรียมทหาร ไปหลอกการจัดอินวีนอีเวนต์หลอกการลงทุนบางคนก็หมดเนื้อหมดตัว มีนักธุรกิจร้านวัตถุมงคลร้านหนึ่งก็สูญเงินไปเกือบห้าล้านบาท โดยฮารุเขาก็จะทำตัวเป็นไฮโซเป็นลูกทูต แล้วก็จะมีโกนคบกับลูกทูตโดยการเป็นชาวเกาหลีพามาแนะนำโอนเงินร่วมลงทุนก็ตกเป็นเหยื่อของฮารุมาโดยตลอด จริงๆฮารุไม่ได้เป็น เป็นเจ้าลัทธิหรอกครับมันเป็นนักต้มตุ๋น โดยคงจะมีจิตวิทยาชั้นสูงในการพูด และมีความรู้ความสามารถมีความฉลาด มีคนหนึ่งเขาไปทำผม คือฮารุก็ไปทำผมไปเสริมสวยร้านนี้ ไปถึงก็หิ้วขนมไปให้ทิปเด็กคนละสองร้อยสร้างความน่าเชื่อถือ ไปมาๆก็ยืมตังค์เขาห้าหมื่นบ้างแสนบ้างอะไรทำนองนี้โดยที่คน ที่โดนเขาโกงไปเต็มใจทั้งสิ้นเลย เต็มใจ ครับนั่นถือว่าเป็น คนที่มีจิตวิทยาชั้นสูงจริงๆ ตอนนี้ทางคนที่พยาบาล ที่โดนจับตัวพยาบาลนี่ไปไลฟ์สดนะไปออกงานด้วยนะแต่งตัวแบบแปลกๆนะไปอยู่ในวงการนางงาม ไปถ่ายรูปกับคนดัง แล้วก็ มาไลฟ์สดขายของก็ตอนไลฟ์ก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ไม่ได้มี สิ่งอะไรให้เห็นเลยว่าคนพวกนี้โดนบังคับโดนขู่เข็ญ แล้วทุกคนก็จะให้โกนหัว แล้วก็เขาจะใส่วิก อะไรทำนองนี้ คือเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆ แล้วผมก็ว่านายฮารุเนี่ยก็ถ้าผิดจริงก็ติดคุกไม่กี่ปีหรอกเพราะว่าผู้ที่ โดน โกงโดนอะไรก็ไม่ค่อยมีหลักฐานแล้วก็ไม่ค่อยจะเอาเรื่องเอาราวเท่าไหร่เป็นเพราะสงสารฮารุหรือยังไงก็ไม่รู้ ก็น่าจับตาดูไอ้คนนี้มันมันน่ากลัวมากๆนะ แม่งเป็นเดนมนุษย์เลยเป็นเดนคนเลยจริงๆที่ทำเรื่องราวเหล่านี้ได้เพราะว่าไอ้คนเราอ่ะมันมาโดนกดขี่ข่มเหงแต่ผมก็ไปดูอีกทีว่าไอ้พยาบาลสามคนน่ะมันก็มีความรู้นะแล้วให้เขาหลอกได้ไงวะมันต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้ผมบอกให้ จริงๆมันจะมีสัมพันธ์สวาทกันไหมมันจะมีการที่หลอกล่อว่าจะให้เงินเยอะแยะมากมายไหมมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เพราะว่าคนเรามันไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดหรอกก็พูดในสิ่งที่ทำให้ตัวเองดูดีเท่านั้นเองเพราะว่าการที่ไปอยู่ในคอนโดนะ ก็จะหนีเมื่อไหร่ก็หนีได้ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นยากอะไรเลย ตอนไลฟ์สดก็สามารถพูดได้ให้ใครมาช่วยได้ ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนี้หรือถ้าโดนเอาน้ำร้อนราดเอาเตารีดหน้าก็สู้ไปดิ ตั้งสามคนก็รุมกระทืบแม่งไปเลยดิฮารุอ่ะมันคนเดียวมันจะสู้อะไรเราไหวอ่ะ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาติดตามดูว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะมีอะไรมันไม่ใช่เหมือนที่ข่าวที่เราเห็น กันแบบแป๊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 บเท่านั้นเองเพราะว่าการที่จะมา เป็นถึงขั้นขนาดนี้ได้ มันต้องเป็นเรื่อง ที่มีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้นะครับผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในรายการอัปเดตประเทศไทยท่านที่เข้ามาในช่องนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ดูในช่อง Facebook ก็เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งสำหรับผู้ที่จะสนับสนุนช่องนะครับก็ช่วยกันซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มกับผมหน่อย ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ของผมเองนะครับ มากินการบายกิจพลเดชวิสัย แล้วส่วนท่านที่อยู่ในสายมูเตรูก็ร่วมกันมาสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมนะครับผมจะสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะครับทำบุญ หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานเงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมานะครับมีบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างโปร่งใส ติดต่อเข้ามาใน Facebook ของผมนะครับ เฟซชื่อว่ากฤษพลเดชวิสัยแล้วก็ดรกฤษพลเดชวิสัยกอไก่รอเรือสริชอช้าง นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้พวกเราทุกคนครับเวลาดูข่าวต่างๆแล้วก็เหมือนกับดูหนังดูละครแล้วก็สะท้อนเข้ามาดูตัวเองบ้าง เพื่อที่จะได้ มีสติในการดำเนินชีวิต อย่าง ไม่ เป็นเหยื่อ ของใครวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี